อ๋อ วันนี้ย่าออกใจ๋ จะตำกล้วยเต้นให้กิน ลูกแรกเลยนะนี่ ลูกแรกที่เด็ดเลยนะ ขอเปิ้นด้วยนะ อย่างน้อยขอคน ขอต้นเปิ้นน่ะ เออ
แก่นใหญ่นี่บ่
เออ เลือกเอา มันแก่นลุ่มนะ แก่นลุ่มไหนที่มันก่อนเขา เออ อย่างนั้นเนี่ย อย่างนั้นถูกต้องนี่กับลูกนี่ เนี่ย อย่างเงี้ย ลูกแรกของเปิ้น เอาได้ เออ อันนั้น
มันนี่มันใหญ่
เอางั้นก็ได้อ่ะ แล้วแต่คิด
ใหญ่นะ
ขอเปิ้น ขอในเด้อ ขอต้นเปิ้นนะ อย่างน้อยขอต้นเปิ้น เปิ้นมีชีวิตชีวา
นะ
อ่ะ ตามลำลำ ปลูกไว้เห็นไหม ได้ประโยชน์
ปุ้นเอาเบียร์มาใส่ปุ้น
ผู้ใส่ เห็นนั่น เห็นนั่นจ้ะ ถือน้ำมาหมดทุกคน
มันหมด
นี่ก็
น้อยๆ นี่เปิดมาใส่
เดี๋ยวหดให้
น้อยๆ นี่
เดี๋ยว นั่นแหละ ปลูกอยู่ ปลูกกินก็ได้กินน่ะ สินน้ำมือเพิ่นว่า
ติดอยู่
ติดเยอะนี่ ปลูกไว้ เดี๋ยวถอนหญ้าไว้ให้ น่ะ ดีกว่าหญ้าไม่ราบขึ้น อุกไปได้ เดี๋ยววันนี้จะเอาจอกแหนนะขึ้น จอกขึ้น
นี่ใบกะเพราคนขึ้น
ตะเภาก็เห็นละ นี่เพิ่นเหลือไว้ บอกว่า นี่ต้นตะเภาเด้อ นี่เหลือไว้นี่ นี่ย่านาง นี่ย่านาง แกงหน่อ นึกถึงตรงนี้เลย มีตะไคร้ นี่ เนี่ยจะหาเกลียวมาเกี่ยวออกนี่ มันเป็นเพียงนี่ เดี๋ยวมันจะแพร่
แม่น
เอาเกลียวมา
ตังต้นกระเตด
เดี๋ยวเอาเกลียวเพิ่นอยู่ เคยซื้อเกลียวไว้นะ ไปไหนไม่รู้ ไม่งั้นมันจะแพร่ มันจะไปแพร่ไปต้นอื่น จะทำให้ต้นอื่น เดี๋ยวตัดออกเพียงนี่ ไม่งั้นมันจะแพร่ไป เพียงหุบ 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 รถคันนี้ ได้ร่มได้เงาอย่างดีเลย ใช่ รถน้องนี่ เห็นเข้าเห็นออกอยู่นี่ แต่มันจอดตึด <laughs> เล่นตึดห้อมเลยนะนี่ ต้องเปิดทางให้เขาเตียวอะ ให้เปิ้นได้เตียวได้ จอดได้ แต่ต้องนึกถึงเปิ้นเตียวออกตวย จอดได้หมด ที่ดินในประเทศไทยนี่ แต่ต้องเหลือห้อมให้เปิ้นเตียวหน่อยนึง จอดได้ จอดได้ ต้องเหลือห้อมไว้ให้เปิ้นเตียว โอ้ย หัก เอาออก เดี๋ยวมาตัด แต่เปรี้ยงๆเลยนะครับเช้านี้นะครับโอ้ยไม่ใช่เช้านี้ จะเที่ยงละ ท่านพ่อหลวงปิดการ บริจาคทานน้ำใจไปละ แสดงว่าจะเที่ยงละ ทานน้ำใจหลั่งไหลมา ความเมตตา เกิดจากใจหาใครบังคับก็หาไม่เพื่อนว่า ดังสายฝน ปางโปรยมาให้ชื่นใจความเมตตานะครับเหมือนสายฝนนี่แหละ หาใครบังคับก็หาไม่เกิดจากใจความเมตตานี่เกิดจากใจ ไม่มีใครบังคับ เดี๋ยวเดินไปดูไก่อีกทีนึง น้องเล่นปิดทางเลยนี่ ไม่ถูกนั่นนี่ มันไม่มีทางเดินเลยนั่น จอดได้แต่ต้องให้เบียด จะเบียดไปซ้ายหรือจะเบียดไปขวาก็แล้วแต่ ให้เขาได้มีช่องทางเดิน ดูไก่อีกทีก่อน กลับมาหรือยัง ไก่ไอ้เทาๆเรากลับมาหรือยังไอ้เทาๆเดินมาดูหลายรอบแล้วยังไม่เห็นนะ ถ้าเห็นนี่ถือว่าเป็นโชคดีเลย แต่มันไม่เห็นมาเลยนะ หายไปกับกีบเมฆแล้วครับว่า หายไปกับกีบเมฆแล้ว หายไปใน พริบตาแล้ว ไม่กลับมาให้เจ้าได้เห็นแล้ว เหลือแต่รอยอะไร เจ้าเทาๆเอ้ย เหลือแต่ร่องรอยอะไร ให้อาหารไว้ก็ไม่มากินแสดงว่า หายไปแล้ว หายไปออกจากสารบบ เทาๆเอ้ย เจ้า นี่เอาอาหารเจ้าไปให้ปลาดุกดีกว่า เพราะเจ้าไม่กินละไม่ได้อยู่กินละ อยู่ใน โลกพิภพอีก พิภพหนึ่งแล้วจ้ะ ติ๊กน้อยยังอยู่กับแม่เขานะ ก็ยังรู้ว่ายังอยู่ นี่อยู่หรือไปก็ยังรู้ แต่เทาๆหายไปไม่รู้ โอ้เจ้า โต้งคือปีกปุ๊บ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  ขันให้ดูหน่อยโต้ง โต้ง ขันให้ข้าดูหน่อยเว้ย เร็ว ขันให้ดูหน่อยเร็ว ขันออกออกโอ ขันให้ดูหน่อย ขันให้ฟังหน่อยเร็ว ขันให้ฟังหน่อยเร็ว ขันให้ฟังหน่อยลูก ขันให้ฟังหน่อยเร็ว ชี้ ชี้เอ้ย เดี๋ยวฟังเสียงตาโต้งขัน โต้งขันให้ฟังหน่อยเร็ว เนี่ยฟังเสียงเจ้าโต้ง ไม่มีอารมณ์ขัน เฮ้ย ข้ายังไม่มีอารมณ์ขันเว้ย <laughs> มันต้องสร้างอารมณ์เว้ย เห็นป่ะ ไม่มีอารมณ์ก็ไม่มีอารมณ์ รอให้มันผิวอารมณ์ก่อน ตอนนี้มันยังไม่มีอารมณ์ ชูชิ ตกลงได้กินหรือยัง ยังไม่ได้กินอาหาร โอ้ ไป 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 ตามข้าไป ตามข้าไปบ้านไป ไป ข้าให้ไป ตามข้าไป เดี๋ยวข้าโปรยอาหารให้ปลาดุกก่อน รอนี่ รอนี่ เดี๋ยวข้าโปรยอาหารให้ปลาดุกก่อน เจ้ารอนี่ คอย คอย คอยแป๊บหนึ่ง คอย คอย เดี๋ยวข้าโปรยอาหารให้ปลาดุกแป๊บหนึ่ง ช่างมัน ไปเทาๆ บริจาคเข้าไป มันอยากได้ให้มันเอาไป บาปกรรมมันมี บาปนะมี กรรมก็มี มันก็จะได้รับทั้งบาปทั้งกรรม อ่ะ อ่ะ ก็อุ้ยอุ้ย ปลาดุกอุ้ย กินข้าโปรยอาหารให้ ปลาอื่นก็กินได้นะ ไม่ใช่แค่ปลาดุก ไม่ใช่ให้กับปลาดุก ปลาอื่นก็กินได้ โอ้ น้ำขุ่นนะ แสดงว่าปลาเขาออกมานะ อ่ะ โปรยให้ ปลาไหนก็กินได้ลูกอ่ะ อ้าว กินเลย กินด้วยกัน ไม่ใช่แค่ปลาดุก ปลาอื่นก็กินได้ ข้าโปรยให้อ่ะ เขตอภัยทานนั่นนี่ กินเลย กินเลย เขตอภัยทานนี่ อภัยทาน อภัยทานนะ เขตนี้เป็นเขตอภัยทาน ชิ ไป ไป ไปตามข้า ไปตามข้าที่สะพาน เดี๋ยวฮะ ข้าให้ที่สะพานเนาะ ไป ไป ไปกับข้าเลยดีกว่า ไป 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 ไปด้วยกันเลย ไป ไปกับข้าเลย ไป ไปกับข้าเลยเนาะลูกเนาะ